ครับสบายดีพ่อแม่ป้าลุงมื้อนี้ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ลุงเนาะ สบายดีเด้อ เอฟ ซี ผู้ตาม นี่ก็อยู่ครัวคือเก่าล่ะป้าลุงเอ้ย มีเมนู
สำบายดีปะลุง
อยู่กับสาวพรคือเก่า
สวัสดีพี่น้อง น้ำยา กะทิมื้อนี้
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น นี่ค่ะ
เอายังนี่
พริกกระเทียมหอมแดง แล้วก็เนื้อไก่ของเรา แล้วก็ปีลงไป อี
ตามไปด้วยกะปิแล้วก็
ชูรส
ผง
ผงมหัศจรรย์
ผงมหัศจรรย์
รสดีลงไป
ผสมผสานไปหลายแนวปะลุงเอ้ย
อืม
ตามไปด้วยน้ำตาล
ตามไปด้วย กะทิ
หมดเลยบ่
น่ะ เปิดบ่ได้ซับ บ่เบิด
ค่อยใส่ไปทีละน้อยบ่
แต่พอได้ขัว เบิดได้แม่ บ่เบิดมันบ่อันนั้นซับที่แรกว่าสิบ่เบิดปะลุงเอ้ยเบิดซับ
อืมกระเทินเนาะ
แม่น มันกล่องน้อย
อืมเครื่องผสมผสาน จักบาทนี่
เศร้าบาท
ถั่วงอก คือถูกแท้เนาะ อืม ยัง ยะนาง
ยานางสีแกงหน่อไม้
ผักคะ ชะอมบ่
แม่
<laughs> ทางนั้นกำลังต้มน้ำบ่
พ่อบ่แม่
อืม
กะทิ
โอ้
บ่พอแล้วเอาของเกียมาใส่ เดี๋ยวเราซื้อมาแทนละ เรียกกระปุ่นปลาลุงอีกก้อนปลาลุงเอ้ย
ใจหลายๆสะพร
ใส่และน้ำตาล
เจ้ามือมื้อลงไว้มื้อนี้ กับแม่เพิ่น เป็นเชฟ สะพรโชว์ฝีมือมื้อนี้ พี่สาวเพิ่นเฮ็ด
มื้อนี้ทั้งโชว์ฝีมือทั้งออกเงิน
อืม เนาะอืม
เจ้าพอดนี่ มะขะ หืม มะขะ เอาออกต่าง
อืม
ถูกคันคันเฮาตั้งนะได้หลายเติบเนาะ คันเฮากดนี่จานก็บ่เห็นฮอดตอน
อืม
หมุนหลายเนาะ
อืมเฮาปั่นเอานะบ่แซ่
เด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บ
ตั้ง
ต้มมันน้ำมันก็ต้มเรียบร้อยบ่
แม่ ก็แม่เพิ่นต้มแต่เด็กๆพู้น
อืม
ว่าสิเอาตีนมาใส่ ยายไปตลาดลืม บ่ได้ซ้ำ
จะปี
ซื้อตีนกับซื้อลูกชิ้นตัวใดแพง
ลูกชิ้นนะครับ เห็นลูกชิ้นปลาลูกน้อยๆน้อยๆคือจะว่านะทงละเก้าสิบสองบาทยูโรตะวัน
ว่าแพงเนาะ อืม คั่วมันก่อน
นี่คั่วให้หอม
คั่วแล้วแล้วก็เอาใส่น้ำเนาะ
เอาลงหม้อเลย
ลงหม้อต้มน้ำกินเลยบัดนี้ อืม
แล้วสิใส่ก็ใส่เลยเด้อกะปิเฮาใส่บ่ได้หลายปานใดดอก
แซ่บเด้อ
เนื้อการนำตัวนั้นนะก่อนเฮ็ดหยังอะ
เดี๋ยว
เฮ็ดหยัง
เอออืมอืมเนี่ย ตั้งตัวนั้นแหละเลย
ฮะ
หอมบ่
เออตัวหอมนะ กินเตะดังโลดลงไง <laughs> ถ่ายจักหน่อยเนาะ
อืม
อืม
อ่ะให้หอมๆก่อนก่อน ใส่
หอมหอม อืม เออ ถ้าเบิ่งจักหน่อยพุ่นลุงเอ้ยเพราะ ถ้าตอนน้ำหม้อลงเลยเนาะ
แม่
นี่
เอาลงหมอเลย นี่แม่แกงใส่หมอนี่ก็ได้
อืมสิแกงใส่หม้อนั่นแหละบ่แกงหม้อนั่นแกงหม้อใด มันสิแกงใส่หม้อนั่นบ่
อืม โอ้ย เด็ดแท้ คนได้ มึงลงแอบค่ะ
เฮ็ดหยัง
ร้องเพลง
โอ้
เจ้าคือลงเพลงมนต์แต่ยาย
กำลังหยังอะ เอาเห็ดเข็มออกบ่
แม่น พอลิ้น พอหยอกบ่ลูกบ่ชูจักว่า ไอ้เกม
จะบู เอาบ่ลงแอบซ้ายอยู่
โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง
บ่พูดเตอ
ลังซอยเฮ็ดเค็มมันจีเฮ็ดเค็มแกงใส่หน่อไม้ ทั้งแกงหน่อไม้ทั้งกินข้าวปุ้น สิกินหยังแหน่มื้อนี้
กินไปเลย หลายๆแนว คิวเว้ย
อื้อกินลิ้นกินกระทา
ขี้อยู่หากิน
อืดแนวเขากินกับปุ่นกับบาด เรากินลิ้น
ใส่บ่เกินสองสามบาทก็เบิดแล้วนี่ เนาะ
เจ้าคือไปซื้อมาสองถุงใหญ่
ใส่หลายใส่เลย
เจ้าบ่มักพักนะเฮาเจ้าก็ตาเดียว
ยังบ่ทันโพดอยู่บ่ลุงเอ้ย เหยื่อมัน
บอนเหยื่อ ทำหนามัน
วางไว้ก็สุดเฮานะ
ซีม
อืม
น่ะปิดผ้าหมกนักได้
อ่าเอาลงเอาลงหม้อเดือดแล้วลุงเอ้ย
อืมตัว
พอแล้วลงมันน้ำล้น มันตักมันน้ำ
อะไรก็เอาลงนะสุดสุดเชฟนะ
ซอยน้ำหนามัน น้ำหนามันเอาลงทีละน้อย
เอาก็เอาลงแนวนี้แล้วว่ะ
บ่ ลงบอกกล้วยหนามัน
เห็นบ่
มันเจอน้ำหนา มันจะพวกมันจะลดแล้วพ่อพ่อพ่อ
อืม เสร็จแล้วลุงเอ้ย เอาเลย นี่ แบ่งออกปรุงให้น้ำมันหลายโพด เดี๋ยวก็ร่นใส่กันคือเก่านะ
อืมแบบล้นให้มันก่อน
อืม แทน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 เสร็จแล้วพอลงไอ้บ้าน มีแต่รอกินอย่างเดียว
ปุ่นหลายน้ำมากบ่ได้ต้องเฮ็ดน้ำมันหลาย
ก็สิประมาณนี้แหละปะลุงไอ้บัดนี้ เฮ็ดง่ายๆ ถ้ามีสูตรก็แนะนำได้ปะลุงเอ้ยแซ่บๆนี่ หรือว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง เทื่อมันอันนั้นเด้ เทื่อว่าแซ่บกว่านี้ปะลุงเอ้ย แต่ว่าอันนี้ก็ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆแบบ ฟ้าวๆหน่อยจักหน่อยหนึ่ง อืม มาเด้อพ่อแม่ปะลุงเอ้ยแซ่บๆมากินนำกันปะลุงเอ้ย ต้องคนอีสานเฮาเด้ หรือว่าบ่แม่นคนอีสานก็แม่นหรือว่าคนมัก กินรสจัดๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง
ปลาแดก มากินปลาแดก
ฮะ
มากินปลาแดกยังกินได้ อันนี้
กินปลาร้านะ
มันบ่ได้เผ็ดได้นี่ ใส่น้ำใส่อัน พริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงๆ
ต้องคนใต้เนาะหรือว่า คนมักกินรสจัดๆหั้นนะ เธอจะจั่งกินได้ปะลุงเอ้ย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเผ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับเรานะ แต่ว่าคนที่เขาเจ้าบ่กินเผ็ดนะ แต่หน่อยหนึ่งก็เผ็ดแรงเลยเหรอ อืม
เป็นยางมันเหมือนหัวเลย
อืม รอถ่าอีกจักหน่อยพุ่นเว้ยก็ เรียบร้อย มีแต่ อืมฮึ พดเดือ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 ดอยู่ โอ้ย มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อืม อื้อหือ บอกได้เลยว่าจัดจ้านนะครับ จัดอยู่บ่รถประมาณบ่ฟ้าวเด้หยุดนะ
พอพอ
นี่แหละอย่าพาวโอเค
มึงเด้อ
เอามันเลย ซิวๆมันสิบ่ตกบ่วะ
โต๊ะ
คลนคลน
แมว
นี่
มันเช่าอันบัตรปิดแก๊สจังถอกสกัดบ่แม่
ลงลงลงเลยลงลงลงพอละมันกดเลย
ปิดแก๊สจัง
แล้วเลย
อืม
ปงถอกสกัดบ่
อืม
อืมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพุ่นไงมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ <coughs> สูตรก็ง่ายๆนี่แหละลุงไอ้ประมาณนี้แหละ
มาเคลียร์ให้เลยเคลียร์
แบบนี้มันเต็ม
เอาเคลียร์เลย
นี่โอ้คอยล้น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 พอแล้วบ่ลงปานใดก็ได้เนื้อมันน่ะ
พอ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 
เนื้อมันซื่อ
อืม
อืม
ดูมึง
อ่ะชิมเบิ่งเชฟสองเชฟเชฟกับผู้ช่วยเชฟ <coughs> จัดคือเก่าบ่
บ่าวลงเลยแล้ว
อือหือเป็นอะไรรสชาติ
ขาดความนัวตักสองหม้อก็ได้แม่เพื่อเขามามันก็บ่เป็นเงิน
อ๋อสิปรุงซะก่อน
อืมเหี่ย
เอาแล้วลุงเอ้ยมาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพระจากแล้วลุงเอ้ยมาเฮ็ดน้ำกระปุ้นให้พ่อแม่ป้าลุงได้เบิ่งมื้อนี้ก็บัดนี้ก็สิขอตัวลงงานก่อนลุงเอ้ยเพราะว่าค่อนข้างจะสวยแล้วเจ็ดโมงกว่าแล้วลุงเอ้ยไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะฝากเขามาฝากรับดูรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ให้เด้อ
พอดี
สบายดี
โอ้เจะได้ยังนะ